ใช้ชีวิตหลบซ่อนนับปี ขอโทษลูกทั้งน้ำตาใช้ชีวิตหลบซ่อนนับปี ภาพล่าสุดน้องตั้งใจ แก้วตาดวงใจ ครูเต้ย อภิวัฒน์น่ารักจ้ำม่ำวัยหนึ่ง ขวบ สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดัง ครูเต้ย หรือครูเต้ย อภิวัฒน์บุญเอนกอ ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการจัดงานรวมกับแฟนคลับในวันเกิด พร้อมเปิดตัวลูกสาววัยหนึ่งขวบน้องตั้งใจ และภรรยาสาวสวย ขนมศศิการ ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆที่มาร่วมงานครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมาก โดยครูเต้ยเปิดใจว่าตนเองเคยสัญญาว่าถ้าลูกอายุครบหนึ่งขวบจะบอกกับทุกคน อยากให้ทุกคนได้รับรู้ ผมจะบอกทุกคนอยากฝากทุกคนช่วยเอ็นดูน้องตั้งใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามาขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่ด้วยกันไปนานๆอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราขอบคุณมากๆเลย ซึ่งต่อมาครูเต้ยได้โพสต์ข้อความในใจถึงน้องตั้งใจ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยมีเนื้อหาสุดซึ้งว่าขอบพระคุณทุกคำอวยพรที่มีให้น้องตั้งใจด้วยนะครับที่ผ่านมาพ่อทำให้หนูไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติ ต่อไปนี้เราจะได้ออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะลูกพ่อขอโทษนะครับที่ผ่านมาพ่อไม่เข้มแข็งพอ จากนั้นทางด้านของภรรยาสาว ขนมศศิการก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากๆเลยนะคะเยอะมากจริงๆค่ะอาจจะตอบกลับได้ไม่หมดไม่ครบทุกคนขอใช้โพสต์นี้ในการขอบคุณขอบคุณกำลังใจทุกความรู้สึกมันตื้นตัน ดีใจ ดีใจแทนน้องตั้งใจที่มีคนเอ็นดูเขาเพราะเขาเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้หนุ่มก้าวข้าม safe zone ของตัวเองมาทำอะไรให้เขาในฐานะหน้าที่ของคนเป็นแม่ ขอบคุณที่เปิดใจให้เราอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดนะคะในวันที่หนุ่มกลัวแต่ก้าวผ่านมาได้เพราะมีน้องตั้งใจมีครอบครัวเพื่อนๆพี่ๆมีกำลังใจที่ดีจากทุกคนมันดีที่สุดแล้วในชีวิต วันไหนที่ทุกคนต้องการกำลังใจหนุ่มก็จะ support ทุกคนเหมือนที่หนุ่มได้รับมาหนุ่มไม่รู้เลยว่าจะเขียนลงยังไงให้พอกับสิ่งที่ได้รับมาขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ต่อมาเจ้าตัวได้มาเปิดใจผ่านรายการดังก็ที่สุดของชีวิตครับเขาเป็นผู้หญิงอย่างที่เราอยากได้ลูกสาวเราจะลงโซเชียลทุกวันให้คนเห็นช่วงที่พ่อจะออกไปทำงานน้ำตาไหลคิดถึงลูก คิดถึงลูกอยากได้มากเราตั้งใจมีเขาเราพร้อมที่จะมีรักเขามากตอนนี้เขาเริ่มรู้จักความจะร้องตามสมัยก่อนมีแต่เราที่ร้องพอเปิดตัวแอร์